สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ช่อง chutinan channel นะคะ ก็จะเอารถมอเตอร์ไซค์นะคะ มาถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระยะรอบ หนึ่งพัน กิโลนะคะ นี่เป็นรถใหม่ของเรานะคะ ใช้มาได้ หก เดือนแล้วนะคะ ครบ หนึ่งพัน โลแล้วนะคะ ก็ได้ถึงเวลานะคะกำหนดเข้าศูนย์เช็คระยะแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะคะ รอบนี้นะคะฟรีค่าช่างนะคะ เราก็จะเสียแค่ค่าน้ำมันเครื่องค่ะ เขาก็จะ ทำการถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรานะคะ เช็คล้อนะคะ เช็คลมยางให้นะคะ เดี๋ยวไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ